สวัสดีค่ะ วันนี้นกยูงนะคะก็จะมาอัปเดตหลังจากที่เสริมหน้าอกที่แกรนด์เอสตาไป 14 วันค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกไม่เจ็บเลย จริงๆก็รู้สึกไม่เจ็บมาตั้งนานแล้วนะคะ แบบว่าใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ คนรอบข้างทักว่าสวยขึ้นบุคลิกดีขึ้น ใส่เสื้อผ้าก็สวยขึ้น วันนี้นกยูงก็เพิ่งลงเครื่องมาจากเชียงรายแล้วก็มาที่นี่เลย กลับมาที่แกรนด์เอสตาเมื่อไหร่นะคะ พี่ๆนะคะ ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ ทั้งคุณหมอก็มือเบาแล้วก็ทรงที่ออกมาสวยนกยูงชอบมากๆ พอใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดูจากภายนอกก็ดูดีเข้ามาแล้วก็ประทับใจค่ะก้าวแรกที่ก้าวเข้ามาเลยนะคะ ทุกคนเป็นกันเองมากๆ พี่ๆพูดเพราะน่ารักแล้วก็ใส่ใจนกยูงมากๆเลยค่ะ มาตรฐานดูดีสะอาดแถมเลิศให้ละกันค่ะ <laughs>